สวัสดีครับ ผมแอดมินบิวจากบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ วันนี้รับหน้าที่มารีวิวนะครับ เป็น Mazda 2 นะครับ 1.5 เป็นรุ่น Spirit Sport นะครับ หรือว่ารองท็อปนั่นเองนะครับ เป็นรถทรง 5 ประตูครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มากับสีน้ำเงินโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ไมล์น้อยมาก เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ โคมหน้าใสๆนะครับนะ กระจังหน้านะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ มีสเกิร์ตนะฮะ รูปทรงสปอร์ตสวยงามครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ ไฟท้ายครับ รูปทรงสวยงามครับ ไฟ LED นะฮะ สปอยเลอร์หลังนะครับ มีไฟเบรกด้วยนะครับ ด้านบน บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมี car park sensor นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายครับ รูปทรงสปอร์ตสวยงามครับ ล้อนะครับ มากับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ กับยางขนาดนะครับ 195 50 นะครับ เรามาดูภายในกันครับ ด้านประตูนะครับนะก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีโดนชนมานะฮะ บริเวณแผงประตูก็ระบบควบคุมประตูระบบไฟฟ้าครับ ซอกในเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีการเกะขยับครับ สครับเพจนะครับ สวยๆเลยฮะ บริเวณคอนโซลหน้านะครับนำมากับพวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ระบบเสียงนะฮะ ด้านความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ถัดมาครับรถคันนี้นะครับก็จะมาเป็นลักษณะเบาะผ้านะครับรูปทรงสปอร์ตนะครับสวยงามครับตัดด้วยขอบสีแดงนะครับ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์นะครับรถคันนี้นะครับวิ่งกันน้อยๆนะฮะ 58,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับชุดเครื่องเล่นวิทยุ MP3 นะครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ และรถคันนี้มากับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีพอร์ตต่างๆนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ AUX USB ครับ ด้านเอกสารนะครับก็จะมีคู่มือนะครับการใช้งานของ Mazda 2 นะครับ แล้วก็สมุดรับประกันการบริการครับ บริเวณด้านบนนะครับเพดานก็จะมีที่บังแดดนะครับ2ด้าน มีกระจกทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็ไฟเพดานตรงกลางครับ เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ บานประตูนะครับก็สวยๆสภาพดีเช่นกันนะครับ ซอกในเดิมๆนะครับ เบาะหลังสภาพสวยๆนะครับ เรามาดูฝาท้ายกันบ้างครับ พื้นที่บริเวณด้านหลังนะครับ มีไฟด้วยนะครับนะส่องสว่างฮะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์นะครับแม่แรงนะฮะ ชุดยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบๆเลยนะครับนะ เรามาไล่ดูนะครับบริเวณฝาท้ายนะครับ ทุกส่วนนะครับสวยๆนะครับสภาพดีเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีบิดผิดรูปนะครับรถไม่มีการชนนะฮะ ต่อไปเรามาดูบริเวณฝาหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ4สูบนะครับ 1,500 ซีซีให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 103 แรงม้าครับ บริเวณภายในนะครับทุกส่วนนะครับสวยๆสมบูรณ์นะครับ คันหน้าเดิมๆนะครับไม่มีการชนนะฮะ น็อตไม่มีการเกะขยับนะครับ จุดมาร์กเม็ดอาร์คครบนะครับ สีเมจิกก็ยังอยู่คงอยู่นะครับนะจากโรงงานครับ ฝาหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการถอดครับ ฝาสวยๆสมบูรณ์นะครับไม่มีการชนนะครับบิดผิดรูปไปจากเดิมครับ จัดว่าค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ น่าใช้นะครับนะ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างครับ รถคันนี้นะครับรถปี 2013 นะครับกับราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทครับ หรือผ่อน 72 งวดนะครับ ตกงวดละ 4,660 บาทครับ ทางนี้ต้องดาวนะครับอยู่ที่ 26,000 บาทครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้ครับที่นี่ครับ คิงคองบิ๊กคาร์ ครับศูนย์รวมรถยนต์มือสองนะครับคุณภาพดี ย่านสมุทรสาครนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อนะครับตามหมายเลขเบอร์โทรที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับ ทั้งนี้ขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ